ก็สวัสดีนะครับผม FC Mobile EA Sport เกมอันดับ 128 <laughs> แม่ง โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้นักเตะที่มีแลกเปลี่ยนดูนะ ไป เผื่อได้ตัวตึงๆว่ะ ตัวตึงๆ นี่ไงรายงานตัว เช็คอีกรอบเดี๋ยวมีตัวพวกพี่ๆด้วย เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เผื่อสะสม ไม่วอล์กด้วย โอ้โห มา เปิดเสียงได้ไหม It's a team of the year Team of the year ทองมาว่ะ ใครวะน่ะ 89 88 87 800,000 ว่ะ เออ เฮ้ย มีคนขายสองเอง 800,000 800,000 คือจริงๆอ่ะ มันต้องได้แบบนักเตะประมาณแบบ 1M ขึ้นไปอ่ะ เออ 1M ขึ้นไป 1M ขึ้นไป 100,000 เพราะว่าตัวนี้มันตัวละตัวแบบ OVR แบบว่า 70 กว่านี่มันนักเตะตอนนี้ราคา 50,000 กว่านะ ขั้นต่ำเราต้องได้สัก 7-8 หมื่นนะ 7-8 หมื่น เฮ้ย กูดูจากทรงไม่ถึง 85 แน่เลยว่ะ <laughs> ดูจากทรงไม่ถึง 85 แล้วมันก็เป็น 84 <laughs> ครั้งสุดท้าย เอ้า กดผิด ลองดู ลองดู นี่ เฮ้ย ขายได้ ขายได้ เอาไปเล่นไป โอ้ ขายก่อน ขายก่อนตอนนี้ เขาไปทำอะไรกันแล้วไม่รู้ แต่เราขายไปก่อน ราคามันลงจัดเลยว่ะ เฮ้ย ตัวนี้สวยว่ะ การ์ดสวย การ์ดสวย แล้วผมดู OVR 80 ก่อนนะครับ โอเค ขายไม่ออก ขายไม่ออกก็ไม่ขายละ นี่ หาทุนซื้อ ไม่ต้องคิดเยอะ ซื้อมาใส่ทีมก่อนตอนนี้ ได้ไหม ซื้อติดไหม อันนี้เหมือนเพิ่งซื้อไป เหมือนตัวมันจะไม่ค่อยเก่งนะ อ้าว ซื้อไม่ทันว่ะ จบละ จบละ ทำไมรู้ว่าโดสแต็กมันดีกว่าวะ เลี้ยงแล้วกัน ตัวนี้อัพเลี้ยงป่าวะ โอ้รับส่งบอล ชิบหายละ อันนี้อัพยิง ไปเละหมด โอ้ยลืมอัพส่งบอล กะว่าจะป้อนให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัว ไปที่แรกเปลี่ยนกันต่อครับผม ที่แรกเปลี่ยนเลยละกัน โอเค รอบสุดท้าย ของ ID นี้ พวกพี่ๆลิเวอร์พูล เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมด เฮ้ย โอ้โห นึกว่าเมสซี่ <laughs> ธงมาเมสซี่เลยอ่ะ คือในหัวคิดได้แค่ตัวเดียวเมสซี่ ในหัวคิดดีไม่ได้เลย โอ้ ขายได้อยู่ อะไรขายได้ขายไปก่อนตอนนี้ เน้นขาย เพราะว่าเราคือ เฮ้ย ผมซื้อทันว่ะ ผมซื้อแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัพเมสเอานะ โอ้ พอเราซื้อได้มันก็แดงเลยว่ะ เจอหลาดขาย3 ล้านก็จะได้ 3M นะ 3M 4M ไม่พอนะ ตอนนี้เรามี M เดียว หรือว่าเรายังไม่เอาตัวนี้ ลองดู CAM CDM ตอนนี้มีกี่ล้านอะ2 ล้านหัว ต้องชัวร์มินี่แล้วจังหวะนี้ เอ้า ไม่ทันว่ะ บอกเลยว่าไม่ทัน คงไม่ทัน เฮ้ยมันตัวนี้มันถูกยังอ่ะ 517685 อ๋อ stat ดีกว่านะ เฮ้ย ชัวร์มินี่น่าสนใจ เดี๋ยวผมลองเทียบกับตัวนี้ก่อน โอเค เอาชัวร์มินี่ดีกว่า แล้วตัวนี้ล่ะ ผมลองดูในทีมก่อนนะ อุ้ย เปิดซองได้สองซองพอดี โอโซมานูเล ไป แตกไหม เรียบร้อย แตกยับ หมดเกลี้ยงศูนย์เพชร เฮ้ย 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 ยังไงจังหวะนี้ จังหวะนี้ทันไหม เฮ้ย ทันว่ะ เรียบร้อยเสริมทีม AI ดีหรือเปล่าไม่รู้ ค่อยว่ากัน CDM CDM Holding 433 Holding ไปผมจะเน้นส่งบอลนั่นแหละ ได้อยู่ได้อยู่ ไงโอเค ก็เสริมทีมนะครับส่วน CB นะผมจะเป็นคานาวาโร่ดีกว่า คานาวาโร่เดี๋ยวรอเป็นร่างอื่นก่อนนะ ร่างนี้ไม่ไหว ไหวหรือเปล่า ฝีเท้าดีกว่า ส่งบอลติดลบก็เดี๋ยว รอเป็นร่างอื่นดีกว่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากเลย ไปละเครื่อง หลักๆก็เล่นภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็วิวัฒนาการไอคอนก็คานาวาโร่ก็เดี๋ยว ค่อยๆเล่นไปนะครับก็เดี๋ยวถ้าได้ OVR 879093เดี๋ยวมาใส่ในทีมนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ